ต่อมาดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีกันย์นะคะ ดูดวงรายสัปดาห์ <coughs> ฟังอาจารย์ให้ดี คนเกิดราศีกันย์ สภาพนี้เลย เครียดอะ นั่งเขี่ยดินเลย คือแบบ ทำอะไรไม่ถูกมันเจออะไรวะเนี่ย คิดอะไรไม่ออก ใครเกิดราศีกันย์ มีสภาวะอย่างนี้อยู่ไหม กำลังมีปัญหาเลย แต่ดวงชะตาของคุณนะต้องบอกเลยว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุณมีครูบาอาจารย์มีพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังช่วยและคนที่จะเข้ามาช่วยคุณได้เนี่ยเป็นผู้หญิงแล้วก็เป็น character ที่ค่อนข้างที่จะดุเผด็จการนิดหนึ่งแล้วก็ต้องบอกว่าองค์ที่อุปถัมภ์แล้วก็พระพิฆเนศจะพาคุณฟันฝ่าอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงไปได้เพราะฉะนั้นคุณจะได้รับความช่วยเหลือ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่เป็นผู้หญิงจากองค์เทพเทวามหาเทพมหาเทวีมหาเทวีที่เป็นผู้หญิงอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าผ่านช่วงเวลานี้ไปได้นะอาจารย์แนะนำเลยทำทาน ถ้าไม่ไหวทรัพย์ไม่ถึง ร่วมทำที่ไหนเขามีโรงทานก็ไปร่วมกับเขา ข้าวเป็นเม็ดๆเนี่ยมันสามารถกระจายได้ก็จะส่งผลทำให้ได้เยอะๆทั่วๆกัน ราศีกันย์เป็นช่วงชั่วโมงที่บอกว่า เหมือนจะหาทางออกไม่ได้เหมือนกำลังเครียดๆเบื่อๆหน่ายๆอยู่แต่ต้องบอกเลยว่า ใครเป็นศิษย์มีครูนะสำหรับในชาวราศีกันย์ ใครมีองค์เทพเทวาที่ปกปักรักษา ใครที่เป็นสายมูชั่วโมงนี้มันผ่านแบบ ขึ้นธูปขอพรนั่นดิ ขอบางคนบูชาตั้งนานแล้วไม่เคยขอเลยอาจารย์ก็เหมือนกันไม่ค่อยได้ขอหรอกแต่ไปชุดใหญ่กันเนี่ยขอน่าดูเลย เอาใบสีพญานาคไปลอยทุกข์เนาะอาจารย์ก็อธิษฐาน ไปโพสต์เล่นๆใน TikTok เป็นไวรัลทั่วเลย FC ประเทศลาวเพียบเลยดีใจจริงๆนะคะเอาล่ะเพราะว่าในชาวราศีกันย์ถ้าเกิดตกอยู่ในสภาวะแบบนี้ที่เรายังเครียดๆอยู่ยังไม่รู้จะทำไงดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะชี้นำให้และอาจารย์จะบอกว่าถ้าใครเกิดราศีกันย์นะคะ ก็แนะนำว่า อาบน้ำมนต์จุดเทียนในการยกดวงเพราะดวงคุณจะได้เงินก้อนใหญ่มากๆเลย เพราะฉะนั้น ปัญหาทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แล้วก็บูชาองค์พระพิฆเนศนะคะสำหรับในชาวราศีกันย์